นะ กินข้าว กินข้าว สวัสดีครับ FC ทุกท่านครับ สวัสดีตอนเช้าเนาะ เช้านี้ก็ไม่ได้ไปไหนหรอก ก็ทำกับข้าวไว้กินข้าวครับเนี่ย นี่ก็ปลาทู ปลาทูนึ่ง เอาไปทอดครับ อันนี้ก็หมกปลีกล้วยใส่เห็ดนางฟ้า ปลีกล้วย หมกปลีกล้วยใส่เห็ดนางฟ้าที่น้องทำเมื่อวานเนาะ แล้วเอามาอุ่นครับ อุ่นกินตอนเช้า อันนี้ก็ตำพริกกระเทียม เกลือ ผงชูรส กินกับนี่ครับ เมนูเด็ดของเรา แซ่บๆ เมนูเด็ดของเรา นี่ไง เป็นแล้วครับ ส้มผักเสี้ยนครับ ทำกินแบบบ้านๆ ง่ายๆ เนาะ แซ่บครับผม เราจะตักใส่นี้เลย เราไม่จิ้มเนาะ เราไม่ต้องจิ้มหรอกมั้ง ยุเอาถ้วยมา ถ้วยให้ลุงเลยแล้ว จิ้มก็จิ้ม เดี๋ยวเราไปเอาถ้วยกันครับ ปลาทูอะ เอาออกแค่พอกินเนาะ เอาออกเยอะเสีย ทำกินเอง แบบบ้านๆ ง่ายๆ เนาะ ส้มผักกาดเสี้ยน โอ้ ส้มผักเสี้ยน ส้มผักกาดเสี้ยน นี่ พริกกระเทียม เกลือ ผงชูรส ปรุงแล้วจิ้มเลย เมนูเด็ดก็มีประมาณนี้แหละครับ FC ทุกคน กินข้าวด้วยกันครับ เอาไว้แกงปลาหรือจิ้มแบบนี้ก็ได้ กับข้าวก็มีประมาณนี้แหละครับ FC ทุกคน ให้แม่กินอิ่มก็มีความสุขแล้วครับ ไหนจิ้มผักเสี้ยนดูดิ อาหารแบบบ้านๆ แบบชาวบ้านนะครับ แบบดั้งเดิม หลานวายุกินข้าวกับไข่ ไข่ต้ม เมนูนี้ชิดซ้าย <laughs> อันนี้ชิดขวา อันนี้เน้นผักเสี้ยนครับนี่ วันนี้ อร่อย โอ้ มือซ้ายกับมือขวาเนาะ สับศอกกันเลย นั่งอยู่ใกล้กันไง ชนกัน โอ้ อ่อนๆ แย่งกันกิน อร่อย แซ่บ ใช้มือ ทำกินด้วยมือ ต้องกินด้วยมือ อื้อหือ ซดน้ำ น้ำนัว วิธีการทำดูคลิปก่อนหน้านี้ก็มีครับ ที่เราไปเก็บผักเสี้ยนมา แล้วก็เอามาทำ วิธีทำส้มผักเสี้ยน ทำกินเองแบบบ้านๆ ง่ายๆ น้ำจิ้มกระเทียม แค่นี้แหละครับ FC ทุกคน ขออนุญาตกินข้าวครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งด้วยนะครับ ตำพริกกระเทียม เกลือ ผงชูรส นี่ก็ส้มผักเสี้ยน แซ่บๆ แบบบ้านๆ เลย ซดน้ำ นี่ก็หมกหน่อไม้ใส่เห็ด อ้าว พูดผิดอีกแล้ว หมกปลีกล้วยใส่เห็ดนางฟ้า ปลาทูนึ่งทอด แซ่บ ขอบคุณที่เข้ามารับชมครับ สวัสดีครับ แซ่บๆ